เดี๋ยวนะ ผมอยากทำป้อมเนี้ยห้าสิบอ่ะ โหโรตอมเข้าก่อน ไม่เป็นไร จูไนเปอร์ แล้วยังไงอะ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 จูไนเปอร์ คาเมกถอยเว้ย ถอยเว้ย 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 มา เล่นมัน เล่นมัน เออ เอาเข้ามาดิ เข้ามาดิ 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 ไปไหนอะไปไหนอะเข้ามา เข้ามา เข้ามา เห็นนะโว้ย ไม่ใช่ไม่เห็น เห็น เห็นเว้ย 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 เห็นโว้ย กูเห็นโว้ย กูมีลูกตาโว้ย เออ กูเห็นโว้ย เอาละครับ ผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้เราอยู่กับเกม Pokemon Unite นะ กับโปเกมอนที่มีชื่อว่าบานะนะสำหรับโปเกมอนตัวนี้คือตำแหน่ง Attacker ที่มีการโจมตีแบบพิเศษนะ ครั้งที่หนึ่ง สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบกายภาพ ส่วนครั้งที่สามเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบเวท สังเกตที่โล่กันเวทของคาบิกอนนะ ตีครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองโล่ไม่ลด พอครั้งที่สามโล่ของคาบิกอนหายไปสรุปเลยนะว่าบานะครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองคือกายภาพ ส่วนการตีครั้งที่สามคือการตีแบบเวทนะ ส่วน skill ของบานะแน่นอนว่าเป็นการโจมตีแบบเวท อ่ะโล่คาบิกอนหายไปแล้วสำหรับบานะเลือดตอนเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่ สามพันสามร้อย เลือดตอนเลเวลสิบห้าจะอยู่ที่ หกพันสามร้อย ถือว่าเลือดเยอะระดับหนึ่งเลย พลังโจมตีแบบกายภาพของบานะตอนเลเวลหนึ่งจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ พลังโจมตีแบบพิเศษจะอยู่ที่ห้าสิบ พลังโจมตีแบบกายภาพตอนเลเวลสิบห้าจะอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบสาม แต่ว่าพลังโจมตีแบบพิเศษจะอยู่ที่เก้าร้อยหกสิบสองเป็นตัวที่คาดหวังได้ทั้งการตีแบบ skill แล้วก็การตีแบบแป๊ะแป๊ะแป๊ะแล้วก็ที่ status พื้นฐานของบานานะจะมี cooldown reduction นะเลเวลห้าอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลเวลเก้าอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลเวลสิบสามขึ้นไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้ใส่ item มานะ ครั้งที่สามเมื่อกี้จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยกว่านะเลือดลิงหายไปประมาณเท่านี้นะโอเคส่วน skill พิษนะ เลือดลิงก็จะหายไปประมาณเท่านี้นะ บานะเป็นตัวที่คาดหวังได้ทั้งจากการตีแล้วก็จาก skill นะ ดังนั้นใส่ไปเลย Muscle Band Focus Band นะกันตายนะ แล้วก็ item ชิ้นต่อมาเนี่ย ทุกคนอาจจะเลือกเป็น Buddy Barrier ก็ได้ แต่ว่าผมไม่เอานะ ผมจะใส่เป็น Wild Guard Set นะสำหรับ item เนี้ยถ้าเกิดว่าใส่ไปนะ มันจะเพิ่มพลังโจมตีแบบพิเศษไปเลย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ตลอดทั้งเกมนะ ไม่มี cooldown ส่วน Special Attack Spec เนี่ยผมจะไม่ใส่ไปแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่ได้ทำแต้มบ่อยอะเพราะผมรู้ตัวว่าถ้าเกิดว่าผมเล่น Attacker นะ ผมไม่ค่อยได้ทำแต้มบ่อยหรอก เลือก item ให้เหมาะกับสไตล์ตัวเองแล้วกันนะทุกคน ประมาณหกร้อยได้หกร้อยทั้งเกมผมว่ามันก็คุ้มอยู่นะ เลือดลดก็ประมาณนี้นะสำหรับ skill Petal Dance เนี่ยมันจะสามารถช่วยลด cooldown ให้กับ skill Giga Drain หรือว่า skill ปล่อยพิษก็ได้นะ แล้วแต่ว่าเราจะอัพสายอะไรมา สมมุติว่าดูดเลือดนะ ดูดเลือดไม่โดนแล้วก็มา Petal Dance น่าเห็นว่า คือมันจะช่วยลด cooldown ให้กับ skill Giga Drain นะ พิษมันซ้อนทับได้อยู่นะ คือมันแยก damage กันไปเลยอะ คือกะว่าจะไม่รีบไต่แรงซะหน่อยเล่นไปเล่นมาเอ้า Ultra สามซะแล้ว Ultra สองซะแล้วอันนี้คือเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนกอันนี้คือได้เต่าสองตัวนะเลเวลก็ประมาณนี้นะ โดนข้ามมาแดกนะ เอานะ ได้ฟาดอยู่เลเวลก็ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง เออเลเวลก็ไม่ค่อยห่างเยอะแล้วนะเดี๋ยวนี้เต่ามันโดน nerf ไปแล้วไง แต่ว่าความสำคัญของเต่าตัวแรกก็ยังมีอยู่นะมันทำให้ป่าเนี่ยได้อยู่ใน move แล้วก็มันจะทำให้ป่าเดินเกมง่ายไงถ้าเกิดว่าได้เต่านะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าป่าขึ้นไปเอาโลตอมจะทำให้ป่าได้อยู่ใน move หรือเปล่า ยังไม่เคยลองนะแต่ว่าตาเนี้ยป่ามาเอาเต่าทำให้ได้อยู่ใน move อยู่นะ เฮ้ยจะตายโอ้โหลิซดอน เดี๋ยวอะไรอ่ะมีดูดเลือดเว้ย มีดูดเลือดเว้ย โลตอมแล้วยังไงเออแล้วไง แล้วไง ดูดเลือดมาจะแพ้ยังไงวะเนี่ยรีบกดยอมแพ้ทำไมเนี่ย เดี๋ยวนะเหมือนว่าผมจะยังไม่ได้ทำแต้มหรือเปล่าเนี่ยผมแบบวิ่งไปวิ่งมาไปเรื่อยเลยทีเฮดสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า สวัสดีจ้าคนไทยใช่ไหมคนไทยต้องโดนหนักๆถือห้าสิบลูกสามคนน่ะ จะเปิดดีไหมอะรอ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 เข้ามารอเข้ามา นิมเปียมึงโดนแน่มึงโดนแน่ถ้ามึงตามมามึงโดนแน่ เฮ้ยเฮ้ยเล่นมันเล่นมันเปิดอยู่ในมุมเลยเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยโอ้โหโดนคาแม็กปิงเกอร์หนีก่อนดูดเลือดโอ้โหโดนอ่ะ โอ้ my god โอ้โหแพ้เหรอเนี่ย อือหือ นก ได้หรือเปล่าโอ้ได้ว่ะโอ้โหกบอย่าง เอ็ม วี พี อ่ะ กบห้าสิบแต้มนะเป็นหนึ่งร้อยนะเอ้ยมีลุ้นว่ะ เกิดแล้วเว้ย รีบไปด้านบน ทันหรือเปล่า อ้าวได้อยู่โอเคลงมาด้านล่างโอ้โห เล่นมัน ดูดเลือด วิ่งไปวิ่งไป ฆ่ามันสวย เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทันหรือเปล่าทันหรือเปล่าเฮ้ยไม่น่าไล่เกินเลย ทันไหมทันอยู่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 โอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ปล่อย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  อ้าวมันจะรอดมันจะรอดมันจะรอดเดี๋ยวนะ เราแล้วแพ้ท่าดานเรา เออได้อยู่วาร์ปกลับบ้านเฮ้ยวาร์ปทำไมวะเนี่ย ไปทำแต้มหน่อยไปตั้งยี่สิบเอ็ดวิสวัสดีจ้าลูคาริโอ ไม่ได้ทำแต้มเลย ดูดเลือดครับผม เอามาดีครับ ดูดเลือดนะครับผมดูดเลือดอ่ะ ศูนย์แต้ม ศูนย์แต้มยังมีคนกล้ากดไลค์ให้กูอีกเหรอ เฮ้ยไม่เว้ยเกมเนี้ยมันจะตัดสินกันที่แต้มเว้ยผมเดินเกมดี <laughs> กดคุณจำไว้กบก่อน โอเคสำหรับเอาเดี๋ยว attacker สามตัวบ้านะผมไปกับไดเทลเหรอเนี่ยจัดไปไม่ต้องมีใครเลี้ยงใครนะด้านล่างจะเป็นจูไนเปอร์กับแฮปปี้นาร์ดว่าจำไม่ได้ เออโปเกมอนเดี๋ยวนี้มันมีกี่ตัวแล้วอ่ะน่าจะใกล้พันตัวแล้วมั้ง ผมพูดตรงๆว่าผมเลิกจำชื่อโปเกมอนไปนานแล้วถอยมาไนเทลตบ ครั้งที่สามครั้งที่สามฟาดไปเดหนึ่งสองสามไซราล่ามาฟิกเกอร์หนีไม่งั้นตาย โอเคเล่นมันเล่นมันช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่ไม่มี skill อีกสัก skill หนึ่งไม่มีเหรอเออสาดมันแล้วแล้วสาดมันสาดมัน เอ้ยผมตายผมตายผม ตายโอ้โห ฟาดไปฟาดไปฟาดไปฟาดอยู่ ฟาดอยู่ไว้ ฟาดอยู่ไว้ฟาดอยู่ไว้โอ้ยนกบินเข้ามาอย่างเถื่อนอะ คู่ก่อนขอทำแต้มหน่อย กลัวแต้มศูนย์เออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเสียดายเซลาเซลามาเดี๋ยวโดนดึง เดี๋ยวนะ ฟาดมันไป เลเซอร์ ปึ๊บ ปึ๊บไม่ได้ว่ะ นะดูดเลือดโอ้ยทำอะไรไม่ได้เลย ปึ๊บโอ้โหเซลาเซลามันจะทำแต้มอย่ายอมอย่ายอมเอ้า โอ้ยทำไมกูไม่ยอมวะเรียบร้อยจูเนเปอร์เก็บไปได้นะนกเลเวลเก้านะทำให้นกได้อยู่ในหมูป่าฝั่งเขาเลเวลเก้าเออก็เลเวลเก้าเหมือนกันนะ เฮ้ยนกเข้าอ่ะ <laughs> นกแบบโฉบไปอย่างเถื่อนนะไม่รอด อืม ได้อยู่ในหมูเว้ย พอฆ่าโลตอมได้ก็ได้ อี เอ็กซ์ พี มานิดนึงอ่ะเมื่อกี้ ป่าเข้าไปแล้วว่ะ ดูดเลือดเดี๋ยวนะ ยิง ยิงบีมไป นะไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ทำแต้มหรอกนะไม่ยอมให้ทำแต้มหรอกนะ ดูดเลือดมาตรงนี้ปั๊บ เดี๋ยวนะตัดคิวก่อน ยิงบีมไป ดูดเลือดไป ยิงมาหนึ่งสองเอาเอาสาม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 ยิงบีม เออเรียบร้อยเก็บไปได้นะเอ้ยโอ้โหปูจะได้อยู่นะยิงไงการโป ยิงบีมไป ดูดเลือดเว้ย ดูดเลือดยิงบีมสายนี้ก็ไม่ธรรมดาเว้ยยิงบีมขู่ให้เพื่อนก่อนโหยมันมา มันมา ขอทำแต้มหน่อย ขอบคุณครับ อุ้ยมันมา ยิงบีมโอ้ดูเลือดดูเลือดดูเลือดไม่ได้ทำอะไรเลยเว้ยนิ่งอยู่เว้ยนิ่งอยู่เว้ยนิ่งอยู่นิ่งอยู่ <laughs> โอ้ยคือได้เต่าสองตัวพอมา late game level ก็จะห่างกันประมาณนี้ โอ้โหเซลาอย่างได้ครับผมกล้าเข้ามาขนาดนี้ ตายเถอะมึงอ่ะโอ้โหผมน่าจะรีบตัดสินใจรีบยิงบีมจะได้ลาดโลตอมเกิดไม่ทันนะแต่ว่าขอยิงบีมโดดๆอย่างนี้เลยโอ้ยได้อยู่ได้อยู่วิ่งไม่ทันจริงๆนะได้เต่าอีกแล้วสามตัวเลยเหรอรอบเนี้ย เลเวลสิบสี่นะสิบสี่ สิบสอง สิบเอ็ดโอ้โห ได้เต่าสามตัวเลเวลก็ จะประมาณนี้นะ ชวับ ผมว่าตายวะ เดี๋ยวนะ ขอบคุณครับ ดูเลือดก่อน เออได้มาหนึ่งตัว ปั๊บ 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 ดูดเลือด อืม อืม ยิงบีมันไป ดูดเลือด ปั๊บ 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 โอ้โห อย่างสวยครับผม ปูมา เดี๋ยวนะ เออ เดี๋ยวนะ ทำไงเดีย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 เพื่อนตาย เพื่อนตาย เพื่อนตายหมดเลย โห จูไนเปอร์ จูไนเปอร์เข้าไปแบบล้วง โอ้โห จูไนเปอร์เก็บได้แต่ว่าเสีย Thunder นะ จูไนเปอร์มันคือตัวที่ตีแล้วไหลนะ มันไม่ใช่ตัว burst damage ไง จูไนเปอร์ต้องอยู่กับทีม มันถึงจะโหด นะ ไม่ยอม ไม่ยอมหรอกนะ โอ้โห บ้านะ บ้านะ แพ้เหรอเนี่ย ดูดเลือด อืม ได้อยู่ สองนาทีสุดท้ายนี่บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ แพ้ก็คือแพ้ ยอมก็ได้ เศร้าเลย รอบนี้ลองใส่ buddy barrier ไปแล้วกัน บานะเลเวลห้าผมจะเอา skill อะไรไปล้วงเขาวะ เอานะ เออ skill ดูดเลือดแล้วกัน ด้านบน ด้านบนเป็นกบ หนึ่ง สอง สาม ฟาด โอ้โห บานะป่าทุกคน ลูคาริโอ นี่นายเป็นจอมโจรอย่างนั้นเหรอ ฮะ เออ เป็นไงโย่ อ่า เดี๋ยวผมจะเล่นเป็นสายแบบวิ่งใส่แล้วกันนะ สถานการณ์มันบังคับว่าทุกคน ถ้าเกิดว่าผมไม่เอา Petal Dance มา แล้วผมจะวิ่งล้วงเขาไม่ได้ไง ด้านล่างเซราโอรา เฮ้ย เฮ้ย ไปไหนอะเธอ ไปไหนอะเธอ กลับมาดิกลับมาสิก็มาสิก็มาสิก็มาสิ อือหือเอ้ย อือ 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 อือโอ้โห ได้สองตัวนะ ก็มาดิ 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 โอ้โห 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 แล้วทำไมทีมผมมันไม่มาเลยวะ อีกทีมนึงแบบวิ่งใส่ผมกันสามตัว เฮ้ย ตอนนี้ผมเลเวลเก้าแล้ววะ ขนาดยังไม่ได้เต่านะ ก็เลเวลเก้าอยู่นะ มา เล่นมัน เล่นมัน เออ เอาเข้ามาดิ เข้ามาดิ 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 ไปไหนอะไปไหนอะเข้ามา เข้ามา เข้ามา เห็นนะโว้ย ไม่ใช่ไม่เห็น เห็น เห็นเว้ย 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 เห็นโว้ย กูเห็นโว้ย กูมีลูกตาโว้ย เออ กูเห็นโว้ย ตอนนี้จูไนเปอร์มีอยู่ใน move แล้วนะเอาก็มาจะมาก็มายังไงยังไงยังไง สาย snipe เหรอจูไนเปอร์ทำอะไรไม่ได้ก็กลับถอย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  มาช่วยแชร์ damage กับเพื่อนหน่อยเดี๋ยวเพื่อนตาย เข้ามาโอ้โหยโอ้โหยโอ้โหยโดนคาแม็กอยู่ใน move โลตอมกำลังจะเกิดในอีกยี่สิบหกวิแสดงว่าฝั่งเราน่าจะได้โลตอมหรือเปล่าเกมนำอ่ะ เขาได้โลตอมมาโอ้โหเข้าไปสองตัวเซราล่ากระโดดพอดีโดนเซราล่าแบบอยู่ใน move อีกมาแล้วจ้า มาแล้วจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้าดูเลือดมาจ้าเออ ยิงใส่พวกวันจ้า วิ่งจ้าก็มาดิไม่ไหนอะคิดว่าจะปล่อยเหรออุ้ย เออคิดว่าจะปล่อยหรือยังไงบานะป่าบอกเลยว่ายังเถื่อนน่ะ อย่ากระโดดมานะเว้ยสู้คนนะเว้ย ให้มันกระโดดมาว่ะขอโทษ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 เมื่อกี้พูดเล่นเมื่อกี้พูดเล่น พูดเล่นที่ไหนเราเฮ้ย ไม่ได้พูดเล่นเว้ยบอกแล้วว่าสู้คนเฮ้ยดูเลือดบอกแล้วว่าสู้คนไงเรามาดิโอ้โห ไม่ไหวนะเขามาเยอะกว่าเก่งแท้แพ้ลุมนะเลเวลก็ประมาณนี้นะ คือป้อมแรกอ่ะไม่ต้องไปห่วงเยอะนะพูดจริงไว้ให้ carry เกาะป้อมก็พอ ลากเต่ามาไกลเกินเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ กูจะโดนไหมเนี่ยกูจะโดนไหมเนี่ยกูจะโดนไหมเนี่ยได้อยู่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 มึงไม่อยู่ใน move ใช่ไหมคามิก เซราร่าช่วยกูแชร์หน่อยเฮ้ย เล่นมันโอ้โหใส่กูคนเดียวเลยเหรอ คือพอ late game แล้วว่าผมจะไม่ค่อยสนใจ creep ตัวเล็กหรอกผมจะสนใจแค่ buff เอาจริงๆแต่ถ้ามีจังหวะให้ฟาร์มก็ฟาร์มอยู่เฮ้ยเข้ามาวะ โห เออ เข้ามาดิเข้ามาดิ ดูเลือดดูเลือดนะได้โลตอมเว้ยโอ้โลตอมเว้ยโลตอมเว้ยใส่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 เว้ยไปเว้ยไปเว้ยดาโลตอมเข้าป้อมได้นะเนี่ย ด้านล่าง เออเก็บไป เดี๋ยวนะผมอยากทำป้อมเนี้ยห้าสิบอ่ะ โหโลตอมเข้าก่อนไม่เป็นไรจูไนเปอร์แล้วยังไงอะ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 จูไนเปอร์คาเมกถอยเว้ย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 เอาเลยเขาตายกันขนาดนี้แล้วต้องมาเปิด Thunder แล้ว เร็ว เร็วต่อมากันสองตัวโอ้โหเซราโอร่ามาว่าโดนเซราลาสแน่เลย อือหืออืมดูเลือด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 ไปเก็บเซราไปได้จังหวะนี้เดี๋ยวนะเพทัลแดนอุ้ย ดีนะไม่โดนลาทันเดอร์แต่ว่าดูเลือดไปก่อนครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าเกมนี้ยังเดือดนะทุกคนอย่าเพิ่งยอมแพ้นะเว้ย เออขอบคุณครับที่ไม่รีบยอมแพ้ เดี๋ยวนะ อ่า ปั๊บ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  เล่นมันบานะเก็บคิวไปอีกแล้วนะมาดิก็มาก็มาใส่กันนัวๆเลยใส่กันให้ยับไปเลยจังหวะนี้ก็มาจูไนเปอร์ อยากตายก็ออกมาใครอยากตายให้ออกมาไม่ต้องไปไหนอะยืนเป้ามาตรงเนี้ยมันมาแล้ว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 แชร์แชร์แชร์ได้ป่าวะแชร์ได้อยู่นะ damage เล่นมันนั่นแหละประมาณนี้นะเขาเรียกว่ากดยับยับ เททัลแดนนี่เอาจริงแม่งโคตรดีนะเว้ย วิ่งได้ไงวิ่งหนีได้ไงทำแต้มทำแต้มเอ้าผมไม่ได้เก็บบอลเหรอ ถ้าไม่กดไลค์ให้ผมนี่ใจดำมากเลยนะเนี่ยแบกตัวเองก็ได้อะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม